สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน สำรวจแปลงมันครับเกษตรศาสตร์50ตอนนี้ก็6เดือนเต็มแล้วนะครับ ปลูกวันที่11ครับวันนี้6เดือน6เดือน วันนี้13ก็2วัน6เดือน2วัน แปลงนี้ก็ ขนาดการยกร่องก็1เมตร30นะครับคูณ1เมตร หรือ90ก็มี เมตร20ก็มีครับเมตร30คูณเมตร20ก็มี เพราะว่าเรากะเอานะครับ แต่ร่องนี่ความกว้างนี่1เมตร30ครับ ขอวันนี้ที่จะมาพูดก็คือเห็นไหมครับใบร่วงครับปีนี้ผม ใช้ปุ๋ย ปรับมาใช้ปุ๋ย0060นะครับ เพื่อที่จะ ทำให้ใบมันร่วงครับ อันนี้ใส่ไปแล้วครับนี่ใบร่วงแล้ว เพราะว่าผมอยากได้ ความโปร่งครับ คิดไว้ว่าถ้าใส่0060แล้ว ใบมันจะร่วงเนาะครับ ก็ เป็นไปตามที่ผมคิดไว้นะครับ ใบมันร่วงก็คือนี่ครับเห็นไหมครับ ฝนมันเยอะนะครับปีนี้ ฝนมันชุกครับแต่ว่ามันจะโปร่งใช่ไหมครับแดดมัน หมายถึงแสงอากาศนี่ ความโปร่งในแปลงนี่ครับ มันทำให้ อากาศมันถ่ายเทดีครับดูดินของเราครับมันก็จะไม่แบบอมน้ำเท่าไหร่ครับ เนี่ย มันก็จะ โอเคดินยังดูดีนะครับนี่ฝนตกมาชุกขนาดไหนก็ยัง ดูจากดินครับนี่ เพราะว่าอากาศมันถ่ายเทดีครับนี่ แต่ทางบนชั้นบนน้ำใบมันก็ปกคลุมกันหมดนะครับ มันก็สังเคราะห์แสงได้ ก็มีใบสังเคราะห์แสงครับ ก็ถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายของเรานะครับนี่0060ผมก็เพิ่ง ก็ ไม่เคยลองใส่นะครับ0060ปีนี้ก็ลองใส่ปีแรกปกติใส่ยังมากก็ 15 5 3 5ครับ ใส่กับพวกพัน81 89ครับ เนื่องจากใบด่างเนาะครับ ก็เลยลองหันมาปลูกเกษตรศาสตร์ดูว่าน่าจะทนใบด่างครับ แต่ก็เป็นนะครับนี่ใบด่างนี่เป็นทั้งต้นงามๆอยู่แหละครับ ใบด่างระบาดหนักนะครับพูดถึงใบด่างนี่ ปีนี้ หนักครับสาหัสทุกพันเลยครับ ผม กะว่าจะ เอา81หรือ เกษตรศาสตร์ไว้ทำพันธุ์กับ81ของผมแปลงหนึ่งก็เรียบร้อยครับใบด่างกินหมดครับ ก็ไม่รอดนะครับ ถ้ามันระบาดจริงๆนี่เอาไม่อยู่ครับ นี่ก็ ใบหลวงครับนี่ เจอ0060เข้าไป ไม่ได้ใส่เยอะนะครับ ใส่พอแต่ว่าหอมๆครับ บางท่านเขาก็จะใส่ยูเรียผสม0060นะครับ1ต่อ1อะไรเงี้ยครับสำหรับการระเบิดหัวหรือการเล่งแป้งแต่ผมคิดว่าไม่จำเป็นนะครับ ผมคิดว่า ในเมื่อเขาบอกว่าฝนนี่มันเท่ากับยูเรียใช่ไหมครับ เมื่อฝนตกเราก็มียูเรียอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องใส่ครับ คิดง่ายๆ ก็ใส่แต่0060ครับยูเรียก็ได้จากฝนจากอากาศอยู่แล้วครับ มันก็จะถูๆไถๆกันครับ ยิ่งฝนเยอะยูเรียก็เยอะอยู่แล้วเนาะ นี่ก็ดินแตกครับนี่ ยังไม่อยากคุยครับ เดี๋ยวเป็นแผล6 เดือนอยู่ครับ ตอนนี้ ดูร่องนะครับ ต้นมันครับ ดูด้ามจอบครับ ต้นมันกับด้ามจอบครับ ต้นของข้างสวยสมบูรณ์เลยนะครับ นี่เศษศาสตร์ครับกระดาษจอบ นี่สูง2 เมตรกว่านะครับนี่ หมด3 เมตรแล้วครับนี่ต้นมันผมนี่ แต่มันโตแบบสมบูรณ์มากเลยนะครับ ขนาดของตาเนี่ยคือสมบูรณ์ครับเขาโตต่อเนื่องครับ ไม่ได้แบบ อยู่ๆก็ยืดไปเลยนะครับ ก็ที่แรกพวกก็ต่ำๆครับมันโตต่อเนื่องดีครับ ครั้งแรกผมใส่15 5 3 5เลยนะครับ จากปีที่แล้วใส่15 5 20รู้สึกว่า มันงามเกินครับ15 5 20กดต้นไม่อยู่ครับ ปีนี้เลยครั้งแรกใส่15 5 3 5โอ้ดูดีนะครับ กดต้นอยู่ได้บ้างครับ ขนาดของลำต้นนี่ก็ ไม่ได้ยืดคีเลครับ สวยงาม ก็คลิปนี้ก็ ว่าโดยเรื่อง0060นะครับ ก็มีข้อดีนะครับ แต่ว่าเรื่องความใหญ่ของหัวนี่ก็ต้องมารอดูนะครับ เรื่องแป้ง ตอนถอนนั่นแหละครับ กุมภานั่นแหละ ผมจะถอนประมาณเดือนกุมภา ก็คนรอเอาพันธุ์เยอะอยู่ครับ แปลงนี้อาจจะต้องคัด ต้นพันธุ์เยอะหน่อยนะครับนี่ เพราะว่ามีเป็นใบด่างครับ แต่อีกแปลงหนึ่งไม่ค่อยเป็นครับ แปลงนี้คือ ต้องมาเริ่มคัดพันธุ์กันใหม่ครับ เราก็ต้อง ดูด้วยเพื่อนๆแปลงข้างๆเขามีเป็นใบด่างกันเยอะไหม แต่ว่าเป็นตอนโตแล้วไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ใบด่างนี่ ลองนี่จะใจของเขานะครับนี่เป็น2 เมตรกว่าแล้วครับนี่ อย่าให้เป็นตอนเกิดก็พอแล้วครับ ใบด่าง ก็มีห้วยบงอยู่ครับสี่แถวฝั่งห้วยบง60ตัดใจไม่ขาดครับห้วยบง60หัวมันยาวครับ หัวใหญ่หัวยาว แต่เกษตรศาสตร์ปีนี้ผมว่าผมทำปีที่แล้วแปลงหนึ่งหัวมันยาวเหือนครับ ผมก็คาดว่าปีนี้น่าจะได้หัวยาวครับ ถ้าได้หัวยาวด้วยก็ ถือว่าผ่านครับปีนี้เกษตรศาสตร์50นี่ก็คร่าวๆนะครับนี่พามาดูนี่ใส่0060ไปแล้วใบร่วงครับ ทำให้ดินนี่ถ่ายเทอากาศได้ดีนะครับ นี่ไม่เน่าครับนี่ข้อดี ถ้าใส่สูตรอื่นใบอาจจะยังไม่ร่วงก็ได้ครับ ต้นอาจจะขึ้นไปเรื่อยๆครับ ผมหยุดต้นเลยครับเพราะว่าต้นมันงามแล้วผมก็ เขาว่า0060มัน เร่งแปลงนะครับ หยุดต้นก็โอเคครับนี่ ประมาณนี้แหละครับโล่งเลยครับนี่ ดูครับโล่งเลย ยืนเดินเขาได้ลองมันนี่สบาย ไม่มีอะไรเกะกะหูเกะกะตาครับ เดี๋ยว ถ้ายาขึ้นเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งมาเก็บยาก็ผสมปุ๋ยเกต0060ไปด้วยนะครับ หรือไม่ก็ผสมยายุดยอดไปด้วย ทำมัวๆไปครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ